หลินพามาดูที่พักที่เขาใหญ่นะคะ ที่นี่ชื่อบ้านไร่เขาจันทร์หอมค่ะ อยู่ที่เขาใหญ่ค่ะ ที่นี่นะคะจะบอกว่าต้นไม้คือเยอะมากๆเลยนะคะ ดูสิแบบอากาศสดชื่นได้สูดอากาศโอโซนเต็มที่เลยนะคะ ได้รีแลกซ์ผ่อนคลายที่แท้ทรูบ้านหลังนี้พักได้ทั้งหมด หก ท่านนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูห้องนอนแรกนะคะ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้เลย เตียงประมาณ ห้าถึงหก ฟุตนะคะ มีตู้เย็น ทีวี พัดลม มีแอร์ให้นะคะ แล้วก็มีกระเป๋ากิ๊บเก๋ไว้ให้เอาออกไปถ่ายรูปหรือใส่ของนะคะ แล้วก็ห้องน้ำค่อนข้างใหญ่มาก แล้วก็ดูแบบโมเดิร์นสะอาดมากๆเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะไปดูห้องอื่นกันต่อเลยนะคะ นี่แอบแวะสูดอากาศ อืม สักปอดนะคะ แล้วก็อ่ะก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูห้องพักข้างบนอีกห้องหนึ่งนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นก็คือก่อนขึ้นไปห้องพักข้างบนจะพามาดูห้องนี้ก่อน ห้องน้ำค่ะ ที่เปิดมาอาจจะดูผิวเผินก็คือมีอาบน้ำอะไรอย่างนี้ แต่ไม่เพียงแค่นั้นค่ะทุกคน ทุกคนตามมาค่ะ ชื่มดูสิ มีอ่างแบบว่าให้แช่น้ำอาบน้ำ มีดอกไม้โรยไว้ให้นะคะ มีม่านบางๆนะคะ ปิดม่านก่อนนะทุกคน แล้วก็แช่ไปก็มองวิวบรรยากาศต้นไม้ไปสดชื่นสุดๆเลยนะ นี่ดูสิ โอ้โห วิวของเขาอันนั้นเป็นคาเฟ่นะคะ ตึกขาวๆตรงนั้น อ่ะ ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะคะ ไปดูห้องพักข้างบนว่าจะเป็นยังไง ชึ่ง นี่ ก็จะมีเตียงประมาณ ห้าถึงหก ฟุตนะคะ แล้วก็มีทีวี มีพัดลม มีแอร์นะคะ มีเตียงสองชั้นนะคะ เด็กๆบ้านนี้ก็คนละชั้นกันไปเลยนะคะ สองหนุ่มบ้านเรานะคะ วิวรอบข้างก็คือมีแต่ต้นไม้บอกเลย <laughs> ว่าแบบพักผ่อนที่แท้ทรูอะไรแบบนี้นะ นี่วิวต้นไม้ทุกด้านเลยนะคะ โอ้โห เขาแบบลงต้นไม้ได้เก่งมากๆ บอกเลยว่าแบบลงต้นไม้ทุกจุดนะ แล้วถ้าแบบมารอบหน้ามันก็คงจะแบบเขียวชอุ่มโตโตขึ้นกันเรื่อยๆกว่านี้อีกนะต้นไม้ เฮ้ยดูสิ แล้วนี่ก็คือเป็นบรรยากาศข้างนอกระเบียงชั้นข้างบนนะคะ สดชื่นมาก แล้วจะบอกว่าตอนเช้าคือจุดที่เนี่ยเหมือนทำเลที่ตั้งอ่ะ เขาเหมือนแบบว่ามีหมอกมีอะไรตลอดปีนะ ตอนเช้าๆเนี่ยจะเหมือนมีหมอกขาวๆบางๆขนาดหน้าร้อน